อุ้ยเลย สดๆเลยเอามาใส่เป็นจังเลย เอาพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ นี่ซอยสื่อซอยมันขึ้นมา พี่บักใหญ่เลยปะตอง
รุ่นนั้นขึ้นรุ่นนั้นขึ้น
นี่กำลังขึ้นนี่
รุ่นไหนปลาขึ้นรุ่นนี้ปลาขึ้น
เอาไปใส่มาแน่นนึงเอา สื่อซอยขึ้นขึ้นเลยครับพี่น้องครับมา เกินไฟยังไปหนึ่งหือปลาสอยเนาะ
แม่นจ้า ปลาสร้อยปลากุ้งจ้า
ไป
จ้า ขอบคุณค่ะ
มันๆเลยขึ้นมาเพิ่น ต้นนั้นป้ายังหรือยายต้นนั้น
ปลาอีหยังก็ปลาปลาผอปลาเง่า
ป้ายังต้นนี้หือ อุ้ยพี่น้องพี่น้อง เอาเอาไปไปไปเที่ยวออกมาได้นี่ พี่พี่พี่ จักหน่อย เขาเขาเนาะเขาเขาอวยยังสิไรพุ่นน่ะอู้ย ฮะ
ลมบวย
ลมอวยเนาะเขินเนาะ เปิ้ปึงหน่อยบ่เขิน
เดี๋ยวบอก
ปลานกเขาก็มีนี่ว่ะ
เอาปลาหน่อยให้พ่อพ่อเอาไปเถอะ
ปลานกเขาก็มี
ไงว่าส้มตำ
ปลา เออปลาหนังออก
เออ
ปลาหนังออก
เอาบ่แม่เอาบ่แม่ เอาบ่
มามากำลังขึ้นเลยนี่ยายเอ้ยมาซื้อซอยน้องไปนี่
ถามผมว่าขายจังหวะ
ผมก็ได้ถุงหนึงนี่ห้าสิบบาทนี่
ราคาคือราคา
ซอยๆกันเนาะ อุ้ยนั่น
อุ้ยก็อย่าใส่โยนเลยจ้ะเนาะ
แล้วก็จ้ะปลาตอง ปลาตองจ้ะ
โอ้ยคุณอุ้ย สดแท้เลยนะสดแท้เลยนั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ของแท้ได้ของแท้เลย
ไม่หนีพ่อ
จักโลนะพ่อเอ้ย
ตั้งตาสั่งมันเพียงๆเลยนะ
สองโล เอ้าอีกแล้ว <laughs> ของแท้เลยพ่อเอ้ยนี่พี่ดู
เครื่อง
อย่าบนน้ำใส่มันจะมันจะมันจะสิเปลือกคอ
ไม่ของแท้ได้นี่
นี่นะครับ
ห้าสิบไปได้อยู่บ่พ่อ
สองโลถึงล่างไปไม่ได้เปื่อนพ่อเอ้ยเอาวางซะนะ ล่างที่บ้าน
อันนี้ด้วยเท่าไหร่
สี่สิบก็บ่ได้บ่แม่เหมาหมดนี่ เอา
เออ
แม่เพราะว่าแม่กลับไปขายต่อเออเอา
อ๋อโอเค
เอาเอาเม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 าเอาไป
อันนี้อันนี้โลเท่าไหร่ประมาณ
พันซื้อปีเพิ่นให้โลละห้าสิบ
อ่า
กลายเป็นเมาเมื่อนี้เพิ่นสิให้เจ้าบาทนี่
สี่สิบ
สี่สิบก็เอาเอามาพี่น้องมาซอยเพิ่นเด้อเขื่อนยโสพนมไพรนี่
เอาสองโลครึ่ง
กำลังป้ากำลังขึ้น แตกอาญะอยู่
สองโลครึ่งเนาะ
ก็พอเนาะ
เอาลูก
โอ้ยของแท้ของแท้เลยเนี่ย
เอาใส่ถุงก็ได้ใส่ถุงซะก่อน
ใส่น้ำมันจะสั่นตัว
เอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงเอาชุ่มนี่ใส่ถุงรถ
เอาตัวนี้ใส่ถุงกัน
เอาเอาใส่นี่ หมดนี่เลยเอาเมามาเลยเมาเลย
ค่ะ
เอาเจ้า
เออ
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกเจ้า
ไปเอาเอาซอยกันซื้อ
อันนี้หนูจะไปขายช่วงเช้า
โอ้ตลาดไสพัฒนาย่ายซื้อทางไหนพัฒนาบ้านไหน
อันกุดชุ่มจ้ะ
นี่ผมก็ได้โลหนึงที่ฝากย่ายแม่กันนี่
อันนี้ไปเขาขายปลาติ้ว
โอ้เอาเอาเอา นี่มีหัวปลาตองใหญ่พี่น้อง
มันเข่าแล้วบ่ยากหรอกนะ